ท่านผู้ชมครับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้ผมอยู่ที่ปัตตานีนะครับและนี่ที่ผมยืนอยู่คือถนนสะบารังครับด้านหลังของผมคือมัสยิดสะบารังที่นี่นะครับได้ข่าวว่ามีร้านนาซิดาแกที่ขึ้นชื่อเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับว่าร้านนาซิดาแกที่ขึ้นชื่อนั้นมีความเป็นมาอย่างไรและเขามีส่วนผสมอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปที่ร้านกันเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะอาจารย์
ครับ ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือคุณฮามิดานะครับที่ เป็นเจ้าของร้านที่นี่คุณฮามิดาครับผมมาปัตตานีเวลาถ้าถามนาซิดาแกเนี่ยคนมักจะแนะนำผมบอกว่าเอ๊ะให้มาร้านนี้สินะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็เลยอยากรู้ว่ามันดังขนาดไหนกันร้านนี้นะฮะมีความเป็นมายังไงฮะร้านนาซิดาแก
<laughs> ได้ค่ะ นาซิดาแกหรือนาซิดากัง
ครับ อือฮึ
คือว่านาซิในภาษายาวีเรานี่หมายถึงข้าว
นะ ข้าวพอรู้
ส่วนดากังก็คือผู้ถือท้ายเรือ
ดากังเนี่ยเนาะ
ใช่ค่ะ รวมๆก็คือว่าภรรยาทำอาหารให้สามีไปออกเรือ
เหรอฮะ
ทำนองนั้นค่ะ
ใช่ไหมฮะ
สมัยก่อนก็คือใช้อาชีพคือออกเรือ
หาปลาหรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมที่ร้านเราเปิดมานานหรือยังครับเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะใช่ ได้ประมาณ 30 ปี รวมกับใช่ค่ะ
30 ปี
รวมกับของแม่นะคะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มาซื้อก็จะซื้อกลับบ้าน
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่ร้านเราจะไม่มีนั่งโต๊ะอะค่ะ
ครับ
ซื้อทานกลับบ้าน
ครับผมแล้วก็เราเป็นห่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะนาซิดาแกถ้าเราจะทานนี่เขาใส่อะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ส่วนผสมของข้าวก่อนนะคะ
ส่วนผสมครับ
ส่วนข้าวผสมมีอยู่ 3 ชนิด 3 อย่าง ข้าวหอม ข้าวสัญญด แล้วก็ข้าวเหนียว
มาผสมกันเลยเหรอฮะ
มาใช่ค่ะ มาผสมกัน
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเราเอามามูลโดยการนึ่งใช้หางกะทิขั้นตอนแรก
อืม โอ้เหรอฮะโอ้
ค่ะ ขั้นตอนเยอะหน่อยแล้วก็นึ่งต่อ
ครับครับ
แล้วก็มาใช้หัวกะทิค่ะ
โอ้
แล้วก็
กระบวนการเยอะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็อีกขั้นตอนสุดท้ายก็คือจุดเด่นของข้าวก็คือว่า
ครับ
มันมีส่วนผสมของสมุนไพรโดยหัวหอม
อืม
ขิง
เหรอครับ
แล้วก็ฮาราบอนี่แหละค่ะตัวเด่นของฮาราบอนี่แหละค่ะ
อืม
มันจะทำให้กลิ่นหอม
เหรอฮะ
เป็นของอินเดีย พอมูลเข้ากันหอมมากเลยค่ะ
เหรอฮะ
อร่อยด้วย
นาซิดาแกเนี่ยคือข้าวที่พูดถึงแล้วก็มีน้ำแกงทานกันน้ำแกงเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับครับครับเป็นแกงอะไร
เป็นแกงเขาเรียกว่าแกงปลาโอ
แกงปลาโอฮะฮะฮะ
แล้วก็ของเราจะไม่มีมากค่ะ ส่วนไอ้นั้นปลาโอกับไข่อย่างเดียวนะคะ 2 อย่างนี้
ในแกงใช่ไหม
ใช่ค่ะ ส่วนผสมของน้ำแกงก็จะมีหัวหอม ขิงข่า ตะไคร้สมุนไพรเอามาปั่น
อืมอืม ครับอืม
ค่ะ แล้วก็ไปแกงใส่โดยใส่หัวกะทิและหางกะทิ
อ๋อ ครับปกตินาซิดาแกเนี่ยเขา จะทานกันหมายถึงว่าจะทานเป็นอาหารเช้าอาหารกลางวันหรืออาหารเย็นส่วนใหญ่
ส่วนมากจะเป็นทานอาหารเช้ามากกว่าค่ะ
อืมครับ
เพราะว่านาซิดาแกกินได้อิ่มอยู่นานนะคะ
เหรอฮะเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขามีไหมว่าถ้าทานนาซิดาแกต้องทานกับชาหรือว่าก็ไม่ได้จำกัด
แต่อค่ะ
แต่
ใช่
ก็คือชานั่นแหละใช่ไหมฮะ
อร่อยใช่อ๋อใช่ค่ะแต่อเนี่ยค่ะ
แต่เราไม่ได้ขาย
อร่อย ไม่ขายค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเห็นเนี่ยมันเหมือนกับมีเป็นมะพร้าวหรือเปล่าหรือไม่ใช่
อ๋อสมัน
หืม
สมัน
สมันคืออะไรฮะ
สมันมีมะพร้าวแล้วก็กุ้งค่ะ
อืม
ส่วนผสมก็หัวหอมกระเทียมเหมือนเดิมค่ะ
ครับ อืม
อันนั้นนะคะมูน เขาเรียกว่าเคี่ยวจนแห้งเกือบครึ่งวันนะคะ
เหรอฮะ
กว่าจะมาเป็น
โอ้
สมันกุ้งได้ใช่ค่ะ
เหรอครับเหรอครับนั่นก็เป็นส่วนผสม
ใช่ค่ะ
นะในแกง
ใช่ค่ะ
วันวันหนึ่งเนี่ยบอกได้ไหมฮะว่าเราขายอยู่ประมาณสักจำนวนกี่ห่อเท่าไหร่
หนูไม่เคยนับห่อแต่หนูได้เป็นกิโลนะคะใช่ค่ะ
ประมาณการอ๋อเหรอฮะ กิโลนี่คือข้าวเป็นกิโลอะฮะ
ข้าวค่ะเป็นกิโล
อืม
ว่าถ้าวันปกติก็ประมาณ15กิโลแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อย
โอ้โฮ เหรอครับ
ก็ 18โลค่ะ <laughs>
เหรอฮะ โอ้โฮขายกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โฮครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็คนในจังหวัดนี้แหละ
ในใช่ค่ะแล้วก็นอกพื้นที่ก็มี แต่ว่าตั้งแต่หนูขายช่วงหลังนี้คนนอกพื้นที่นาลายะลาเยอะค่ะ
อืม ครับ อ๋อแต่จริงๆพูดถึงนาซิดาแกในจังหวัด3จังหวัดก็มี
ใช่ค่ะ3 จังหวัดบ้านเราเนี่ยค่ะ
แหละครับ เคล็ดลับมันต่างกันอะไร ร้านอื่นๆหรือไม่รู้แต่ว่าเราสูตรของเราแบบนี้
อืม สูตรของแม่มาแบบนี้ <laughs> แต่อาจจะไม่เหมือนแม่
อ๋อครับผมก็เลยติดใจนะครับ อาครับๆครับ
เพี้ยนนิดนึงอาจจะคนเราเคยชินของแม่แล้วก็มาของลูกก็นิดหน่อยอะค่ะ
ครับผม ครับๆครับผม ครับผมครับแต่คนก็ยัง
อ่า ยังทานใช่
ติดใจนะที่ถนนอะไรนะ
สะบารังค่ะ
ที่ถนนสะบารังถ้าคนมานะอันในปัตตานีอาจจะรู้ถ้าคนมาจากต่างจังหวัดนะครับจะบอกเขาว่ายังไงครับถ้าจะมาร้านนี้
ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้มาเชิญชวนมาเที่ยวปัตตานีมาทานนาซิดาแก
อืม
ที่สะบารังแต่ถ้าอยากทานหรือมาพักโรงแรม
อืม
CS ปัตตานี
อืม
ก็คือมีอาหารของเรานาซิดาแกเป็นอาหารเช้าของเขาอะค่ะ
อ๋อ อ๋อครับผม
ของทางโรงแรม
เราส่งที่นั่นด้วยครับผมครับครับเอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้นะครับเรามีผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนมอบให้กับทางร้านครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับช่วงฮาลาลจานอร่อยวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับผมเชื่อว่านี่คืออีกหนึ่งร้านนะครับที่เป็นอาหารพื้นบ้านของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้และถ้าหากว่าท่านผู้ชมมาคงได้มีโอกาสมาสัมผัสกับนาซิดาแกนะครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์